คำบูชาเทพพระคังมหาสมบัติพระคังสัมปติปฏิปัจจติอติเถเตถูพระคังสัมปติปติปัจจติอติเถเตถูพระคังสัมปติปฏิปัจจติอติเถเตถูพระคังสัมปติปติปัจจติอติเถเตถู พระคังสัมปติปฏิปัจติอติเถเตถูพระคังสัมปติปฏิปัจติอติเถเตถูพระคันสัมปติปฏิปัจติอติเถเตถูพระคังสัมปติปฏิปัจติอติเถเตถูพระคันสัมปติปฏิปัจติ อติเถเตถูพระคังสัมปติปฏิปัจจติอติเถเตถูพระคังสัมปติปฏิปัจจติอติเถเทถูพระคังสัมปติปติปัจจติอติเถเตถูพระคังสัมปติ ปฏิปัจจติอติเถเตถูพระคังสัมปติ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 ปฏิปัจจติอติเถเตถู พระคันสัมปติปฏิปัจติอติเถเตถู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 พระคันสัมปติปฏิปัจติ อติเถเตถูพระคันสัมปติปฏิปัจติอติเถเตถูพระคังสัมปติปฏิปัจติอติเถเตถูพระคันสัมปติปฏิปัจติอติเถเตถูพระคันสัมปติปฏิปัจติอติเถเตถูพระคันสัมปติ ปฏิปัจจติอติเถเตถูพระคังสัมปติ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 ปฏิปัจจติอติเถเตถู พระคันสัมปติปฏิปัจติอติเถเตถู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 พระคันสัมปติปฏิปัจติ อติเถเตถูพระคังสัมปติปฏิปัจติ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 อติเถเตถูพระคังสัมปติ ปฏิป ja ัจจติอติเถเตถูพระคังสัมปติปฏิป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 ัจจติอติเถเตถู พระคังสัมป,ต,ปติปะะติปัจจติอติเถเตถุ